อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ซาก้าแฮปปี้ฉลอง สองร้อย นัดพร้อม สาม แต้ม ปืนใหญ่บุกชนะลูตันแบบสุดมัน สี่สาม ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอังคารที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้เดอะกันเนอร์ยังคงนำเป็นจ่าฝูงมีแต้มเหนือลิเวอร์พูลอันดับ สอง อยู่ ห้า แต้ม และลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัด ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ง่ายในการมาเยือน แต่ผมจะไม่ขอพูดว่าวันนี้พวกเราไม่ได้เล่นในฟอร์มที่ดีที่สุด พวกเราสร้างโอกาสเยอะมาก ถ้าหากเราคว้าชัยชนะได้มันจะเป็นสถิติที่ดี พวกเราจะยอมรับมันไม่มีอะไรดีไปกว่าการลงสนามนัดที่ สองร้อย ให้อาร์เซนอลซึ่งเป็นทีมที่ผมรัก ผมเห็นพื้นที่ว่าง พวกเราฉกฉวยความได้เปรียบและก็ออกนำ หลังจากนี้อาร์เซนอลจะออกไปเยือนคริสตัลพาเลซในเกมลีกวันเสาร์ที่กำลังจะมาถึง อลันเชลเลอร์และอเลนแมคคอยสองนักวิเคราะห์ Amazon Prime Sport อดเป็นห่วงแทนอาร์เซนอลไม่ได้ ที่ต้องยืนระยะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ว่าจะเอาตัวรอดจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูดาวิดรายาที่ค่อยๆแสดงออกมาไปอีกนานแค่ไหน รายาโดนจี้ความผิดพลาดในเกมอาร์เซนอลปราบลูตันทาวน์มือจับ สี่สาม เริ่มจากลูกตีเสมอ สองสอง นาทีที่ห้าสิบ ที่ไม่ยอมออกมาตัดบอลกลางอากาศ จากลูกเตะมุมคู่แข่ง จนถูกอเดบาโยเหินโหม่งเต็มศีรษะเข้าไป ตามด้วยลูก สองสาม ที่ล้มตัวช้าจึงโดนรอนบาร์กลีย์หลุดไปซัดเข้ากรอบทางซ้ายกดเรียกที่เสาแรก อย่างดีว่าได้กาเบรียลเคซุสและดิแคนไรท์กดคนละเม็ดให้ทีมแซงคว้าสามแต้มสุดมัน แน่นอนสองกูรูมองปัญหาของมิเกลเตต้าว่าคือฟอร์มนอกบ้านและความไม่น่าไว้วางใจของรายา ความหลงใหลที่ในด่านออกบอลด้วยเท้าดีในโลกฟุตบอลยุคนี้ทำให้คุณหลงลืมเรื่องพื้นฐานจากตำแหน่งดังกล่าว นั่นคือเซฟลูกตรงกรอบและโดดตัดบอลกลางอากาศ รายาดูไม่เคยออกมาตัดบอลลูกเปิดได้อย่างสบายอกสบายใจ มันเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของผู้รักษาประตู อลันเชียเลอร์กล่าว ด้านแม็คคอยเสริมอีกว่าลูกยิงยัดไส้ของบาร์คลีย์ก็สมควรที่โกสเปนจะเซฟได้ นี่เป็นหายนะของคนเป็นโกเลย หนักแล้ว แม้แต่รอดบาร์คลีย์หรือทางลูตันก็คงไม่คิดว่าจะยิงเข้าไป แม้แต่เฮดโค้ชร็อบเฮดเวิร์ดด้วย ผมคิดว่ารายาสมควรทำได้ดีกว่านี้ในการป้องกันการเสียประตู สองสอง และยิ่งต้องดีกว่านั้นในลูก สองประตูต่อสาม มันเรียกตัวมาเลย นายต้องเซฟให้ได้ ป้องกันมันไว้ ทางนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับบาร์คลีย์ว่าการสับไกลคือจุดแข็งของเขา อาร์เซนอลเสีย สาม ลูกในฐานะทีมเยือนเป็นครั้งแรกในลีกฤดูกาลนี้ ทำให้หล่นจากทีมเสียประตูน้อยสุดซีซั่นแต่เพียงผู้เดียว ลงมาเป็นอันดับหนึ่งร่วมกับลิเวอร์พูล